สภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการผลักดันการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้น โดยมีคณะกรรมการก่อตั้งเพื่อให้การขับเคลื่อนถึงวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดผลความต้องการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้น เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยคัดเลือกจากกลุ่มและเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่ประชุมได้เลือกนายประเสริฐ จันวิไชย เป็นประธานสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวัฒนา ดีเลิศ เป็นรองประธานสมาพันธ์คนที่หนึ่ง นายนันทปรีชา คำทอง รองประธานสมาพันธ์คนที่สอง และคณะกรรมการแต่ละอำเภอมีรายชื่อดังนี้
หนึ่ง อำเภอบางสะพานน้อย นายทวีปสุขสำราญ นายจตุรงค์สีทอง นายอำนาจชาคำ สอง อำเภอทับสแก นายประสิทธิ์ยังอยู่ นายสุชาติวงเนน สาม อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายวิสูตรวิทยานันท์ สี่ อำเภอกุยบุรี นายชูชีพคงอภิรักษ์ นายบุญสมหุ่นเก่า ห้า อำเภอปราณบุรี นายจรูญโพแก้ว นายบุญน้อมปราณรักษา และอำเภอหัวหิน อำเภอสามร้อยยอด อำเภอบางสะพานอยู่ในช่วงสรรหากรรมการ ในส่วนของสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมขับเคลื่อนกับสมาพันธ์ได้แก่ หนึ่ง นายสมยศเผ่าพันธ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอง นายอานนท์โลธนง รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนที่หนึ่ง สาม นายโชติเงินแท่ง รองรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนที่สอง โดยคณะกรรมการสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะดำเนินการทำหน้าที่เป็นตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์